สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน แล้วมันก็จะมาแซะอีกนะ ไหนใครบางคนน่ะนะว่าจะถอดหน้ากากมามามาไหมล่ะ มาไหม เออ ได้แต่ขี้คุยอยู่นั่นอีมึงหดหัวอยู่ในหีมึงนั่นแหละนะอีเวน ด่ากันอีกวันนี้เอ้าแม่งกูก็บ่ยอมแล้ว กูด่าปะนั้นเนาะ เออ แล้วก็มักทนวยด้วยนะมึงทำหาอะไรอยู่นั่นน่ะ เออ มึงเก่งขนาดไหน มึงยังแพ้คดีให้กูเลย เออ คดีก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวไก่น่ะนะ มึงยังแพ้ให้กูเลย กูตัวคนเดียว กูยังเอาอยู่เลยภาษาพวกมึงนะนะ อันนี้แหละลูกพี่มึง มันบอกนะนะ เป็นไรบัดนี้เป็นไรสูเป็นไรบัดนี้ โอ้ยดิ้นแหละครับทีนี้นะครับ ร้อนรนแหละครับทีนี้เอา อยู่ไม่เป็นแล้วครับทีนี้เอาแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันแหละครับ งานนี้นะ ฮะ เออตัวกากจะเอายังไง เออทำไมถึงไปตื่นตื่นตูมตื่นทำแล้วครับตัวนี้ ฮะ พอว่าเพเว่ไปกับเขาแล้วบ่ พวกมึงรักษาศีลอะไรได้หรือเปล่าส้นตีน โอ้จะไปฝอยกับเขา อืม รักษาศีลให้มันได้หรือเปล่า จะไปตื่นทงตื่นทำอะไรในส้นตีนกูนี่ เออพ่อว่าเพเว่ไปกับเขาแล้วเห็นไหมครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม เออขนาดสี่ยังเส้นเลย แต่มาอวดรู้ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี มาอวดรู้ออกมาแสดงกล้ามดาก ไปเตือนเขาอย่างนั้น เอาตัวมึงให้มันรอดก่อน หาเงินเช่าบ้านให้มันได้ก่อน บักควายมึง เออเงินที่เขาฟ้องนะไปจ่ายเขาก่อน มีปัญญาจ่ายเขาไหมล่ะ เวลาด่าเขาปากดี ถ้าไม่มีเงินในกระเป๋ามึงอย่าแสลน อย่าแสดง เอาไปจ่ายเขาก่อนนั่น เป็นไดบาทนี่มีปัญญาจ่ายเขาบ่ไหมครับบ่มีปัญญาเลย เห็นบ่ มันเป็นยังไงครับ ตัวเองดีแค่ไหนมึงประพฤติดีปฏิบัติดีแค่ไหน ศีลห้ามึงรักษาได้ไหม อืม เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี เอากันแล้วครับ ออกมาแซ่บอกวรมิตรบักเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วครับ ชีวิตไม่เกินวันแล้ว มาด้วยค่าได้เลยนี่ มาหยามเกียรติมึง มาหยามเกียรติมาหยามศักดิ์ศรีมึง แล้วความเป็นนักกฎหมายมึงจะเหลือไหม มันไม่เหลือแล้วมึงต้องออกมาพูด มันจริงหรือเปล่าอย่างที่มันพูดแต่มึงเงียบกิ๊บไง นี่แหละมึงบอกว่าชนะสินส้นตีน คดีกระจอกวันนี้มึงยังแพ้เลยบักควายมึง ดีแล้วดีแล้วมิกให้ติดคุกติดตารางดีแล้วให้เราลงอาญาโอ้บักควายมึง นะ ขี้โม้ขี้คุยครับแต่ละคดีคดีแพ้หมดครับเอาเงินอย่างเดียวครับในนิทานเรื่องนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ อ่ามันสมควรไหมสิ่งที่เขามาพูดแล้วมึงจะออกมาพูดยังไงทีนี้เมื่ออีนี่ออกมาด่ามึงแล้วออกมาเปิดมึงแล้ว อ่ามึงจะเอายังไงทีนี้ฮะ มึงออกมาพูดสิ <laughs> ออกมาพูด นะ ปากอมขี้หรือไง หรือมึงกลัวมัน กูว่ามึงกลัวมันแน่นอนเลย แต่ละตัวแต่ละตัวนั่นนะ อ่า เห็นบ่ เหนือขี้ยังมีแมงวันบัดนี้ เหนือแมงวันยังมีหยังบัดนี้ อืม เหนือแมงวันยังมีตัวหนอนบัดนี้โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่นไงครับบัดนี้ นะเหนือแมงวันก็ขี้ขันขางทุกนั่นตัวบัดนี้ เป็นไงครับแล้วอีนั่น อีกากบัดนี้ได้บอกว่ามึงจะถอดหน้ากากมา มันก็แม่นความมั่นเว้าได้บัดนี่ กูจะถอดหน้ากากไปเลย อืม กูจะถอดหน้ากากไปเลย อืม ถ้ามึงมีสคหนึ่งนะนะ กูจะให้มึงเตะปากเลยกูจะปิดช่องเลยโอ้ยอีเวน นะ อีส้นตีน ขี้คุยอีกฮานะบัดนี้โอ้ยครับพี่ลิ้นเก่งจังเลยเนาะ พวกมิตรแท้ประกันภัยนี่ แต่ละตัวแต่ละตัวนี่เห็นไหมครับ กัดกันเหมือนหมาครับที่นี่ เวรกรรมมันมีจริงนะ กูรู้แล้วสายลับกูส่งข่าวมาแล้วนะ ใครที่สั่งการให้อีนี่ เออแล้วมันรับไปเท่าไหร่ครับงานนี้ เพราะจะกำจัดพวกนี้ออกไป เออคืออีหยวกจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ ตามด้วยแม่มัน แม่นอกไส้มันในนิทานนี่ แล้วทีนี้ เพราะอะไรครับ มันไม่ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วกับพวกนี้ เพราะมาหาแดกหากินกับมันไง สายลับกูส่งข่าวมาแล้ว เออมันเป็นอย่างที่กูคิดเป๊ะเลย ตอนนี้ก็ให้อีนี่เจาะ เจาะบักหัวโปกมันเลย บักอะไรครับ บักหัวลูกนิมิตชีวิตไม่เกินพัน เห็นไหมครับมันยังเป็นอย่างที่กูพูดเป๊ะเลยนี่นี่อย่างที่กูคิดเลยนี่ เห็นไหม ตอนนี้นะครับบักหัวรุมิตยังไม่กล้ามาพูดอะไรเลยออกมาด้อยค่ามึง ออกมาดูถูกดูแคลนมึงออกมาดูถูกวิชาชีพมึง มึงจะไม่ปกมาปกป้องศักดิ์ศรีมึงเลยหรือ อ่านะมันเป็นอย่างที่มันพูดหรือเปล่ามึงต้องออกมาอธิบาย ปากมึงอมขี้หรือยังไงหรือมึงเลียแตดอยู่ตอนนี้ ออกมาพูด มึงอย่าไปตื่นตูมตื่นทำกับเขาบักไขว้มึง เป็นยังไงครับทีนี้ คดีก็รัวๆแหละครับทีนี้แข่งกันเอาคดี เหงาแหละครับทีนี้ ใครจะช่วยใครครับ เอฟ ซี ก็แตกวุ่นวายสายยักษ์แล้วครับตอนนี้ เอฟ ซี หนีหมดแล้วครับ อ่าอีนั่นก็เหงาครับตัวนี้ จะเดินทางไปภาคกงภาคกลางอีกวะนี้ ก็ดีป่าสงวนอีกครับทีนี้ บันเทิงล่ะครับพี่น้อง คดีบงคดีแบ้อีกครับทีนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี บาปกรรมเวรมันไม่นานกูพูดแล้ว มันไม่นานมันเป็นอย่างที่กูคิดเป๊ะเลยครับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ใช้ให้อีนี่ออกมากัดไง อ่าให้อีขี้คันคากตัวนี้ไงครับเบ่งยางไปทั่วแหละครับที่นี่ <laughs> เบ่งยางไปทั่วแหละครับอีขี้คันคากตัวนี้ครับผม อ่าอีหมาแก่ๆตัวนี้ครับผมไม่ได้สนครับนะ อ่าสักวันก็ไม่แน่นะครับจะเจอตออยู่ครับ จะเจอตอสักวันอยู่กูว่านะฝ่ามือเขาเพี้ยเขาให้หนึ่งก็โอ้ยเป็นอะไรยายปากจะเป็นอะไรคือแดงเคี้ยวหมากแล้วบ้า ไม่ได้เคี้ยวหมากเลยถือฝ่ามือเขาบ้าเป็นอะไรยังถือฝ่ามือเขา
ไปเว้าใส่เขา
ไปเว่าใส่เข่ากวนตีนเขาฝ่ามือเขาตาบเขาให้แล้วปากก็เลยแดงไม่ได้เคี้ยวหมากเลย <laughs> เพี้ยเขาไว้จาก อันจักน้ำลายจากเลือดฟง ไปแล้วบัดนี้ครับโอ้ยตายแล้วครับบัดนี้ <laughs> ไม่ได้เคี้ยวหมากเลยนั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออนั่น
ใครตัวแขวยังอยู่
นะ